สวัสดีครับก็อยู่เกม Roblox แบบ Dark Diver นะครับ ผมทอมชอน Channel G two G Gaming TV ก็จะมาสรุปอัปเดตใหม่เวอร์ชันล่าสุด ศูนย์จุดหก ว่ามีอะไรบ้าง นี่แหละครับ Sigma One Evo วิธี Evo เราจะต้องมีตังค์หนึ่งแสนคริสตัลหนึ่งร้อย นะครับ เมื่อมีแล้วอ๋อลืมไปนะครับ จะต้อง Limit Break ให้เลเวล สิบสอง ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถ Evolution ได้นะ เมื่อ Evo แล้วถ้าไม่อยากใช้ Evo เราสามารถกดปุ่มปรับเปลี่ยนได้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อไปจะมารีวิวระเบิด Sigma One เวอร์ชัน Evo และเมื่อเราใช้เกราะ Elite Dark Dive สุดเท่ตัวนี้ การระเบิดมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ครับ โอ้โหอลังการมากนะครับ มาดูครั้งที่สอง เมื่อมีทางบ้านถามมา ผมก็จัดให้นี่โอ้โหต่อไปนะครับ ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่คือ ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ วิธีการที่เราจะกดยกเลิกสั่นสะเทือนก็คือกดมุมซ้ายบนนะครับ จากนั้นก็กดให้ติ๊กสีแดง สีแดงคือไม่ใช้นะครับ เหมือนไฟแดงอ่ะ น้องนึกภาพออกไหม ไฟเขียวใช้ ไฟแดงไม่ใช้ คอยดูนะ เมื่อเรากดไม่ใช้ระบบสั่นสะเทือนนะครับปู๊เห็นไหม อันนี้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบระบบสั่นสะเทือนนะครับ เราสามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม แล้วคราวนี้มาดูตอนที่ต่อสู้กับบอสนะครับ มันก็จะไม่สั่นสะเทือนเลยครับโอ้ย อันนี้คือโดนสะเก็ดระเบิดเฉยๆนะครับ มันก็จะกระเด็นแบบนี้แหละ แล้วถ้าเราใช้ระบบหรือยกเลิกระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ มันก็จะดู smooth ขึ้น อันนี้ก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับ ใครที่ไม่อยากสั่นสะเทือนกดยกเลิกตรงนี้ได้นะครับ ส่วนใครอยากเดิมๆ ได้ feeling เหมือน Battlefield ก็ไม่ต้องกดยกเลิกนะครับ ต่อไปที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ด่าน Dark Moon Chapter ทู ระดับจะมี สาม ระดับนะครับ Normal Elite และก็ Omega ครับ โอ้โห Omega เนี่ยผมนับถือเขาเลย ช่วงที่อัปเดตเข้ามาใหม่แรกๆนะครับ มีคนบ้า solo Omega ผ่านนะ ไม่รู้ว่าใช้ bug หรือเปล่านะครับ หรือใช้โปรหรือเปล่านะครับ ผมก็สงสัยก่อน สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงผ่านนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปดูคลิปเขาหรอก แต่ผมแนะนำถ้าใครอยากได้ความมันของด่าน Dark Moon ระดับเอา normal แล้วกันก็ให้ลงครบ แปด คนนะครับ แต่ แปด คนพวกแก๊งไดโนเสาร์เลือดจะเยอะตามนะครับ มาดูวิธีเล่นด่าน Dark Moon Chapter ทู นะครับ ผมจะสรุปให้เลยนะครับ wave แรกเราป้องกันและฆ่าไดโนเสาร์ให้ครบตามจำนวนนะครับ อย่างตอนนี้ลง แปด คนระดับปกติก็จะฆ่า แปดสิบ ตัวนะครับ และป้องกันให้ได้ห้ามตายนะครับ ถ้าตาย จบนะครับแพ้นะต่อไปเมื่อถึง wave ที่สองผมจะเรียกเป็น wave นะครับ จะต้องมีคนหนึ่งไปชูธงครับและอยู่ ให้ครบหกนาที เราจะต้องชูธงตลอดนะครับถ้าไม่ชูธงหรือออกอาณาเขตตรงวงกลมสีแดงที่อยู่ข้างบนตรงฐานปริมิตนะครับเวลามันจะไม่เดินนะครับนี่เห็นไหมเห็นคนชูธงไหมนายแบบชื่อ บี สอง อี โอ้จำไม่ได้ละ <laughs> ทีมงาน เอส ทู ไฟว์ นั่นแหละเห็นไหมครับถ้าคนชูธงยังชูอยู่เวลาจะเดินไปเรื่อยๆนะครับให้อยู่จนครบหกนาทีให้ได้นะครับนี่เห็นไหมตอนนี้ก็สามนาทีจุดสามห้าละนี่ นิวเคลียร์ปกติถ้าเราไม่ใช้เกราะ Elite Dark Dive มันจะสีส้มๆแบบนี้นะครับความแรงก็จะ ไม่เท่ากับที่เราใช้เกราะ Elite Dark Dive ช่วยนะนี่ต่อไปครับเมื่อเราอยู่ครบหกนาทีนะครับเราจะอัญเชิญดาบสุดเท่อันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นอาวุธจากยานแม่แหละอัญเชิญดาบมาปักบอสไดโนเสาร์ตัวนี้ครับไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนี่เห็นไหม สีแดงปัก <laughs> นี่คือวิธีฆ่าบอสตัวนี้นะครับเราไม่สามารถยิงบอสตัวนี้ได้นะแล้วเมื่อเราชนะนะครับด่านนี้จะให้คริสตัลเหมือนกันนะครับจะให้มาสองในระดับปกติส่วนระดับ Elite เดานะแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือหกนะครับส่วนระดับโอเมก้าไม่รู้มีใครผ่านบ้างไหมน่าจะได้แปดมั้งนี่แหละครับคือด่าน Dark Moon Chapter ทู นะครับส่วนถ้าใครไม่ผ่านเนี่ย จะ บอส จะเข้ามาหาเราและก็จะยิงระเบิดใส่เราเราก็จะตายทั้งหมดนะครับก็จะแพ้นะมาดูเกราะที่ปรับเปลี่ยนให้มีความ โอ พี และโคตรเทพ เขามีชื่อเกราะว่า เออนึกอยู่นะครับ Beast Dive นะครับ Beast Dive ตัวนี้เราสามารถกด skill ถ้าจำไม่ผิดกด Q นะครับถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์ จะกดได้ตลอดมันจะพุ่งวับวับแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่แหละครับคือข้อดีของเกราะ Beast Dive นะครับทำให้เราสามารถ วิ่งไวมากขึ้นแทบจะไม่วิ่งเลยครับกดวาร์ปอย่างเดียวเพียงแค่อย่าเมื่อยนิ้วก็พอนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาก็คือระเบิดโอเมกอนมั้งถ้าจำ จำชื่อไม่ผิดนะครับมันเป็นระเบิดเหมือนสี่เหลี่ยมอะระเบิดตัวนี้นะครับเป็นระเบิด passive เราไม่สามารถเอามาปาได้นะครับถ้าเราลงมาต่อสู้ระเบิดตัวนี้จะทำงานทันทีโดยการเรียกนกน้อยที่บินอยู่รอบตัวผมนั่นแหละไอ้นกน้อยตัวนั้นแหละนกน้อยตัวนี้นะครับจะคุ้มครองเราเมื่อมีศัตรูเข้ามาใกล้ในอาณาเขตของมันหรือใกล้ตัวเรามันจะช่วยทำ damage เมื่อมีศัตรูเข้ามาโจมตีเรานะครับนี่แหละครับคือ ระเบิดโอเมกอนนะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ มามาดูต่อข้อดีของเกราะ Beast Dive นะครับเห็นไหมอื้อหือ warp พุ่งไปข้างหน้าครับ แล้วถ้าเราโดนบอสโจมตีนะครับ เราก็ warp มาข้างหลังได้ครับ นี่เห็นไหมข้อดีของเกราะ Beast Dive นะครับ ผมชอบมากโคตร โอ พี อ่ะแต่เป็นเกราะที่ไม่ได้ช่วยเรื่องเพิ่ม damage นะครับ ถ้าเป็นเกราะที่เพิ่ม damage ก็จะมีเกราะเช่น Warlord หรือ Elite Dark Dive นะครับ ถ้าเป็นเกราะ Beast Dive ถ้าจะไม่ผิดนะครับ จะบวกแค่ stamina และก็เลือดแค่นั้นนะครับอ่าต่อไปมาดูถ้าเราใช้เกราะ Beast Dive ในด่าน เอช สาม หนึ่ง หนึ่ง หรือเกาะนรกนะครับ จะเป็นยังไง อันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานโนหนึ่งโนหนึ่ง China number one เอ้ยไม่ใช่ Thailand number one นะครับ คือมีผมนึกชื่อเขาก่อนทีมงานไม่ใช่ทีมงานเนี่ย ทีมงานของเขาน่าจะมีประมาณ สามหรือสี่คนนะครับ อีกสี่คนน่าจะเป็นแบบน้องๆเขามากกว่าที่แบบเขาช่วยลงนะครับอ่าเริ่มแรกชื่อ S S S เลย S วันติวนะครับ แล้วก็ เอส ทู ไฟ อีกคนนึงชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วก็ B อะไรสักอย่างนะครับ บี ทู อะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยนะครับ เมื่อผมถามว่าเขาจะตีบอสหรือจะโกย เอส ทู ไฟ บอกว่าโกยนี่ครับ วิธีโกย <laughs> โอ้กอบีได้มันเทพอย่างนี้นี่เองนี่เห็นไหมนี่จบภารกิจแล้วครับเออเห็นไหมง่ายไหม <laughs> เพียงแค่เราไปขโมยคริสตัลและหลบออกข้างๆ อย่าปะทะแก๊งเจ้าของดาวแค่นั้นเองครับ เราก็ผ่านแล้ว โอ้โห ด่าน เอช สาม หนึ่ง นี่ก็ยังเป็นด่านยอดฮิตที่ใช้ฟาร์มพวกคริสตัลนะครับ ด่านนี้สำหรับคนไม่รู้นะครับ สามารถลงเรื่อยๆ จนกว่าจะเหนื่อยนะครับ เป็นด่านที่ฟาร์มคริสตัลไม่มี cooldown นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเหนื่อยตอนไหนแค่นั้นเองเห็นไหมผ่าน แปด คนก็จะได้คริสตัลแปดอันนะครับ ต่อไปนะครับมาปิดท้ายด้วยโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะมีคำว่าโอเมคอนนี่แบบนี้ครับ โอ้ยโอมิกอนนี่ครับพิมพ์แบบนี้นะ เมื่อพิมพ์ปุ๊บจะได้ตังค์ครับ ต่อไปก็โอเมก้าจะได้คริสตัลจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไปลบเอานะ ลองไปเติมดูนะครับ นี่แหละครับคือสรุปอัปเดตใหม่ล่าสุดก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ